หอมหวนเลยทีเดียว สดเข้าไป โอ้ แจ๋ว
เจ้าสิถ่ายส่งให้ข่อยบ่ เห็นบ่
เบิ่งอิหยังนะครับ เบิ่งอิหยังครับนี่ครับ
พุ้นนะ พุ้นนะพ่อ พุ้นนะ
โอ้ เข้าไปข้างในพุ้นครับ โอ้
พุ้นนะ พุ้นนะ พุ้นนะ
เข้าไปทางในพุ้นครับ พุ้น บานเต็มเลยครับพุ้น ครับผม บาน ขาวจันทร์พานอยู่ครับ
นะ พุ้นนะ
บาด เห็ดปวกครับ เห็ดปวก เอา พอได้กินอยู่ดอกครับ
เอาจังได๋ล่ะ ปาดเอา
ปาดเอาครับ ปาดเอา โอ้ บ่ได้เอากะละมังมาใส่ครับ บ่ได้เอากะละมังมาใส่ครับพี่น้อง
ขาสั้น ขาเหี้ยน
ขาเหี้ยนๆ ครับ
ขาเหี้ยนคือคน
เต็มแล้วครับทางใต้นี่ครับ
กิน
ลามมาพี่ พี่น้อง ลามไปพุ้น แบบนี้ต้องหากะละมังมาใส่ครับ
อุ้ย พอพี่กำลังขึ้นนี่
พุ้นกำลัง
พุ้นนะ
พุ้นพี่น้อง
พุ้นขึ้นมา
บานๆ อยู่ในพุ้นพี่น้อง เบิ่ง
พุ้นนะ พุ้นนะ สิเขาไปเอา
เบิ่งพุ้นนะ พุ้นนะ บานๆ อยู่ในพุ้น
แต่ว่า
เบิ่งเอาดู ขาวจนพูนอยู่ในพุ้นนะ บ่ธรรมดาครับพุ้น ขาวจูนพูนอยู่ในพุ้นนะ โอ้ ครับ เบิ่งนะครับพุ้น นี่ครับ แม่นเบิดครับทางใต้นี่ บ่ธรรมดาดิ กองไว้ก่อนครับ กองไว้ก่อนพุ้นทางใน โอ้
แต่ว่าขาสั้นเนาะ
ขาสั้นๆ
แต่ว่า
โอ้ พุ้น สะออนทางในพุ้นครับ ขาวจนพูนไปพุ้น ลามไปนำใต้นี่แหละครับ อันนี้อยู่หน้าบ้านนี่ครับ
อยู่หน้าบ้าน หัว อยู่ใต้หัว
ครับ นี่ครับ หน้าบ้านครับ ทางเข้าบ้านเลย เข้ามานี่ครับ หากินไกลบ้านเพิ่นว่า
หากินเลาะบ้านนี่แหละ
ครับ โอ้ โอ้ เข้าไปลามไปทางในพุ้นครับ เต็มเผลอใน พุ้น เห็นบ่พุ้น เออ ขาสั่นทั้งพุ้นละ เปิดขึ้นไป พุ้น โอ้ นะครับ เออ ยุงกับกัดเพราะยุงครับ ยุงหลายครับ เต็มแขนเต็มขา มีแต่ยุง เดี๋ยวขายุงก่อน พุ้นนะ โอ้ บ่ธรรมดา
ให้อยู่พอมันตอนมันหนุ่มๆ พอ พี่นะ พี่นะเว้ย ป๊าด
อยู่ในถุง โอ้ เข้าไปอยู่ในถุง
ออกฮอดอยู่ในถุงพี่น้องแมวเอ้ย
พู้นน่ะ
เขาจังได๋
เกิดอยู่ในถุงครับ พี่น้องเอ้ย
บ่ได้หาถุงยาก
อยู่หน้าเฮือนพ่อใหญ่สานี่เด้อพี่น้อง เบิ่งเอาโลดพุ้นทางในพุ้น โอ้ บ่ธรรมดาครับ พุ้นนะ พุ้น เห็นบ่ ลามเข้าไปทางในพุ้น ตุ่มๆ ครับ พุ้นทางซ้ายมือ ดอกยัง ขวามือ ตุ่มๆ ครับ โอ้
อยู่สวนบ่ออกเนาะ
โอ้ ของพี่มาออกอยู่หน้าบ้านครับ
อยู่สวนเลาะเบิ่งอยู่บ่มี
ออกอยู่ทางเข้าเฮือนเลยพี่น้อง พุ้นนะ
หลาย
โอ้ กองไว้จนมุ่นเบิดแล้วครับ
จังหวะ
โอ้ ตุ่มๆ เข้าไปในพุ้นบัดนี้
ใส่อีกเด้ พี่บ่
เลี้ยวขวาออกไปพุ้น
โอ้ พี่พี่
แม่นนั่นล่ะ ตุ่มๆ ไปหั่นล่ะ นี่ครับพี่น้อง เห็ดปลวก เห็ดปลวก พุ้นลามเข้าไปในพุ้น
ถ่ายใกล้
ๆ ครับ บู๊ งามงามอยู่ แต่ว่าถืกฝนครับ มื้อเช้านี่ฝนตกลงมา พุ้นนะ ดึงขึ้นมาบ่ได้ก็ขาดยามนั้น ตุ่มๆ อยู่ก็มี พุ้นล้มอยู่หม่องเพิ่นขวดออกมา ของก็สนั่นคือกัน ขาวจะผ่าน
โอ้ย
เอาบักขี้หินก็มี
จิ้มเอาบักขี้หิน
จิ้มเอาบักขี้หินเอาไปแกงกิน จะชมเข้าไปทางใน โอ้ ปืดปืด
ออกกัน คุณไปทางบุญ
ขาว ปืดเข้าไปทางในพุ้นครับ ปืดปืดปืดเข้าไปในพุ้น พุ้น ปืดปืดเข้าไปในพุ้น โอ้ มีตุ่มๆ ด้วย บ่ธรรมดา เกิดเสยครับ
มันตกดี
ฝนตกดีแล้วก็เกิดตัว นี่แหละครับ โอ้ ยุงก็หลายครับ เต็มขาพ่อใหญ่สาง เดี๋ยวนี้มีแต่ยุง โอ้ สิได้ไปหากะละมังก่อนเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> พู้นนะ ตุ่มๆ งามๆ พู้น โอ้ เดี๋ยวไปเอากะละมังก่อนพี่น้อง จะมาถ่ายต่อครับ ไปต่อครับพี่น้องครับ ได้แล้วครับ ได้กะละมังแล้ว ไปตัวเฮาบาดนี่ เอาแนวกันยุงไปนำครับ ได้กะละมังแล้ว เอาแนวกันยุงไปนำ นี่แหละครับ หน้าเฮือนพ่อใหญ่สานี่แหละครับ มาลงโค้งเข่งเนี่ยก็ขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ นี่ครับ เก็บใส่ซะก่อนนะครับพี่ โอ้ แกงเห็ดปวกตัวนี้บ่ได้แท้ บ่ธรรมดา โอ้ ทางในพุ่นครับ พู้น โอ้ เป็นกีม เป็นกีมอยู่ทางในพุ่น เดี๋ยวเราซูมเข้าไปเบิ่ง
แค่แม่นอัน
พืดโพนา
แค่แม่นอันเสียมหน่อยนะ มันง่ายสิงัด โอ้ย จะมันเกิดเห็ดคักซะ
พากันตากฝนมาแต่สวนครับ
เปียกมาแต่สวน
เปียกมาแต่สวนก็เลยมาเห็น นี่แหละเห็ดปลวกอยู่หน้าบ้านเจ้าของนี่ครับ เห็ดปลวกครับผม โอ้ มันกะห่างๆอยู่ครับ บ่ถี่คือบ้านเขาเจ้าดอก
อุ้ย ส่ำนี้ก็หรูแล้ว
ส่ำนี้ก็ถือว่าหรูแล้ว พอได้แกงอยู่ดอก พอได้แกงอยู่ดอกมื้อนี้
ขา
โอ้ ยุงก็ได้เนาะ ฮอดบ่ย่านยา
ขาสั่น แต่ว่า
ฮอดบ่ย่านยากันยุง พูนครับ จิ้มออกมา ปีนออกมาทางใน
โอ้ย มาเกิด ผัดเกิดอยู่หม่องหกหก
เกิดอยู่ในนี่แหละครับ
โอ้ย
มันมีเชื้อเห็ดครับอยู่หม่องนี้ เพราะว่ามันเคยมี
โอ้ย ปีนั้นแห่งดอกเห็ดปวกตาบ ดอกเท่าพี้ มันบ่ขึ้นอีก
เบิ่งนะครับ อันทางนี้ก็มีตุ่มๆหน่อยๆ พอได้เบิ่งอยู่
เบิ่งสภาพคนเก็บเห็ด ว่ามันของห้าง บ่ได้ไปเก็บอยู่โคก ก็เก็บอยู่เฮือนนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย มันเป็นโกนเลย
โอ้
ซักลงไปเป็นโกนสบู่ไหม
เก็บเอาเรื่อยๆครับ แกงแห้งให้พี่น้องวินหัวเล่น นี่แหละครับ เห็ดปลวกครับ เห็ดปลวก
ปลวกหยังเขาเอิ้น
อันนี้อาจจะเป็นปลวกน้อย ปลวกจิก
น้อยแห้ง
คันเป็นปลวกไก่น้อยแห้งน้อยกว่านี้
อุ้ย ข้างเก็บ
อันนี้สิเป็นปลวกจิกครับๆ
ขาสั่น
เดี๋ยวเบิ่งโซ่เบิ่งก็บ่เห็น โอ้โตโต นี่ครับ
ขาเหียนเหียนพี่น้อง บ่ขายาวเด้
ขาเหียนเหียนนะครับ
อ้วน ขาปุ้งๆ แต่ว่าเหียนเหียน ไปอีกเฮ้ย โอ้ยอยู่ในพุ่นคือสิเอาได้เฮ้ย
เอาบ่ได้ก็
พุ่น
หลอดเข้าไปเอา
บาดบ่บาด พอกว่ามันดงเสือ นี่อีกบ่เนี่ย
โอ้
แต่ว่าดอกเปื่อยแล้ว
งามครับงาม นี่แหละครับหมองมันเกิดเคยเกิดอยู่นี่แหละ
ได้แกงหนึ่ง
ได้แกงหนึ่งครับ โอ้นี่แหละครับโอ้มุนในจังหน่อยครับจับโยนจับโยน
มันดำเนาะ
ทางนี้บ้างหัววินหัวหน่อยนะครับขออภัย นี่ ครับ
บ่ค่อยเฮ็ดตาบเนาะ
คันตาบที่สิใหญ่ครับอันนี้เป็นปวกครับ
ว่าอยู่เฉพาะมันเกิดอยู่สวนพุ่นสองดอก
นี่ครับ โอ้เก็บสิแนวไปปาด
ใส่เลยที่คอยว่าเมื่อกี้อยู่ใส่
เบิดแล้วมันมีปลวกตัวอยู่หัน
มันมีปวกได้จิ้มขึ้นมาหันก็มีปวก
แถวนั้นมีโพลนปลวกนะครับ
เกิดอีก เกิดอีก ผมไป ใส่เลย ที่กูสีเจ้าเบิ่งอุ้นนี่เด็กจริงๆ สองจุด
ดูสองจุ่มเป็นแนวใด
หน่อย
น้อยแห้ง แต่ว่าก็พอได้แกงแล้วครับ พอแล้วพอแล้วได้แกงแล้ว
ฮะ
ได้แกงแล้วครับได้แกงแล้ว
โอ้มันเกิดจริงๆ เผาอันคานมันน่ะเนี่ย
นี่แหละครับผลงาน
อุ้ย พ่อ
โอ้หลายอยู่ตัวนี้ พุ่น
กินนะจูมไหม
อยู่ทางในพุ่นจุ่มครับ
กินนะจูมมันนะ
อาจสิลีอยู่ทางในพุ่นหัวแหลมๆ
กินนะ
ปลุดปิลิดอยู่พุ่นโอ้มีดบัง
กินหัวแดง
น่ะเด้พี่น้องเห็นบ่
นี่เด็กกำลังขึ้นก็มี
ตุ่มปลุดปิลิดอยู่นั่นโอ้ ครับ เอา ไป แกงเห็ดปวกแล้วครับบัดนี้
เราก็ไป
แกงเห็ดปวกกันแล้วครับ
โอ้โอ้ ตายตาย โอ้เกิดหมองมันหก้
โอ
ฝากขึ้นบ่เกิดเนาะ
เกิดอยู่ครับ มาเกิดอยู่ ป่าดอกไม้ ป่าต้นไม้หน้าบ้านนี่แหละครับปลูกเอาไว้เห็ดเป็นหัวเป็นห้าว
เกิด
เกิดเสย เก็บครับเก็บ
แทนที่สิเก็บใส่อันนั้น
เก็บใส่เก็บสาย
เก็บสองรอบมุนซ้ำ
โอ้เก็บรอบที่สองมุนมุน
โอ้โอ้โอ้
นี่ครับโอ้ งามอยู่ได้
สวยอยู่เด้อ มันยัง
ดอกใดมันหมุนดอกใดมันบ่หมุนก็ได้
ไข่แต่มันนุ่มเนาะ ยังแข็งๆอยู่ดิ
โอ้คันยังแข็งไข่อยู่คันมันเละๆแล้วบ่ไหว
จะเละก็ปล่อยเป็นเสือ
เละก็ปล่อยมันไว้นี่แหละครับมันมีเสือไว้นี่
ดอก
ปีหน้าหรือว่าปีใดมันก็จะเกิดอีกครับหม่องเก่าหน้าบ้านนี่ละ
บ่ต้องไปญาติกับไผดอก แค่เก็บหม่องอื่นบ่ทันเขาเด้
เก็บหม่องอื่นบ่ทันเขาเขาเจ้าไวเขาเจ้าเห็นเขาเจ้าหูจักหม่อง
เจ้าไปการ แต่ว่าเปื้อน ฝนตกมื้อเช้าเนาะมันเปื้อน อุ้ยมันเปื้อนแท้
ลุยฝนมาเมื่อเช้านี่
กรีดยางได้ผู้ละแถวไงพี่น้องแล้ว
กรีดยางแล้วก็ฝนตกลงมาใส่ครับ
เรียบร้อย
โอ้ยนิ้วก้อยข่อยบัดนี้คือเป็นแนวนี้ นิ้วก้อยข่อยมีหอนยุงพี่น้อง
มีแต่ได้กรีดพี่น้องเอ้ยบ่ได้หยอด
นี่
ไปพอละ
โอ้พี่ครั้งนึงกล่องนี้พี่คือบ่เอา
เอาอยู่
บ่นึกว่าบ่เอาโอ้ขายาว
บ่เอาจังได๋งามแท้ตัวนี้
ขาบักยาวครับ
อันนี้ก็นั่นกินแต่ว่างามอยู่เด้
โอ้นะ โอ้ดอกงามๆเลยครับหัวตุ่มๆงามๆเลยแถวนี้
อันนี้หัวตุ่ม
บ่แน่ครับอาจจะโผล่ข้างนั้นก็มีเพราะมันเป็นโพนอยู่แถวนี้
สิย่างเลาะเบิ่งอยู่เพราะว่าหัวมันยาวอยู่นะ เห็นอยู่พุ่นสองดอกก็บ่คิดว่ามันสิออกอยู่นี่ก็เลยบ่เก็บอยู่ต้นอันย่างหน้าเฮานะ
โอ้ไปเกิดอยู่ต้นยางนาครับ
เออเห็นสองดอก
ได้การแล้วครับ อาจจะมีอีกเด้นี่ นี่ครับโอ้นี่แหละครับ บรรยากาศยามเช้าครับ บรรยากาศหน้าบ้านครับยามเช้า นี่แหละครับทางเขาเฮือนก็ได้แคบๆจังหน่อยนึง รถคันยาวๆเขาบ่ได้ครับ เพราะว่าทางมันแคบเนาะ คันยาวๆเขาบ่ได้ นะครับมากับมีเห็ดปลวกอยู่นี่แหละครับโอ้อยู่หน้าบ้านนี่แหละ ขนาดจุดยากันยุงมานำเดียวหัน ยุงก็ยังตามมาครับนี่ครับเกิดอยู่หัวห้าวหน้าบ้านนี่แหละปลูกไอ้ ต้นไม้เอาไว้ครับ ถูกเป็นหัวเป็นห้าว
มันมีปลวกที่น้ำดินเขาเอามาใหม่
มันมีปลวกครับ
อันเป็นก้อนนี่มีปลวก
โอ้นี่แหละครับ เข้ามาในบ้านต้นลิ้นจี่กำลังใหญ่ โอ้ ต้นทุเรียนก็กำลังใหญ่คือกันนะครับทั้งคุณ หลังบ้านครับทุเรียนปลูกไว้หลังบ้าน ปลูกไว้หลายแนวครับจากบักฮุงบัก กล้วย บักทุเรียน อันใดกินได้ปลูกเบิดครับบักพริกบักเขือบักนาว ครับ ปลูกไว้หลังบ้านปุ่นละ นี่แหละครับพี่น้องครับ ผลงานรวม โอ้ ถ้วยบักใหญ่เลยล่ะนะครับ ถาดบักใหญ่ครับ
โอ้ย อย่ามาถ่ายคน
<laughs>
คนว่ามันของกิน
มันมีโพนครับอยู่หั่น ครับพี่น้องครับ ปาดล้างเรียบร้อยครับ ล้างตีนล้างหยังเรียบร้อยนะครับ นะ เท้าใส่ถ้วยเมือหั่นตัวบัดนี้ เข้าไปแกงกันครับ ล้างเรียบร้อยครับ ไปหาผักอีตู่มาแกงครับ โอ้ งาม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  สวยสวยสวย โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆ โอ้ นี่ครับ เก็บขึ้นมาแล้ว
ยังแข็งอยู่ ไคอยู่ ยังพอตอนเพิ่น
เออ โอ้ นึกว่ามันสิเละเบิดแล้วครับ พอได้กินอยู่ดอกพี่น้อง พอได้กินอยู่ ก่อนไปเฮ็ดงานครับ ได้การ ได้การ พู้นน่ะ โอ้ ไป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 พี่น้อง
ไปสิไปเก็บ
ไปไปเฮา ไปหา ฟดแล้วครับพี่น้องครับ บุ้ย ฟดอัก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 อยู่บัดนี้ พู้นน่ะ โอ้ ตำบักพริกลงไปแหน่จักหน่อย ปลาแดกลงไป โอ้ หอมห่วยๆ พี่น้อง ได้กินผัก
กินผักอีตู่
ผักอีตู่ โอ้ หอมห่วยๆ ครับ โอ้ ใกล้สิได้กินแล้วครับพี่น้อง สวยงามเลยทีเดียว
อย่าแกงน้ำหลาย แกงเห็ด
แกงเห็ดอย่าแกงน้ำหลาย น้ำพออจอ เดี๋ยวมันก็ออกมาจากเห็ดเอง เพิ่นว่า เป็นสูตรครับ สูตรของแม่บ้านพ่อใหญ่สาเองนะครับ
สูตรสุด
ใส่น้ำหลายเดี๋ยวมันน้ำเยอะเกิน เพราะว่าน้ำออกมาจากเห็ดก็มีอยู่แล้วนะครับ โอ้ ฟดออกๆ แล้วครับ สวยงามเลยทีเดียว
หวานดีค่ะ
เห็ดมันหวานในตัวครับ แฮ่งเป็นเห็ดปลวก
เห็ดปลวกมันหวาน
เออ มันสิหวานในตัวเลยนะครับ โอ้ เข้าไปเบิ่งใกล้ๆ ก่อนนะ ปาติโท ปลาแดก น้ำปลาแดกลงไปอีกครับ ได้แกงหนึ่งนั่นล่ะพี่น้อง เออ เข้าท่าแล้วเด้บัด โอ้ หอมห่วยๆ ครับ เสียงรถผู้ใดมาเนาะ ผู้ใด
ยายเทพไปหาปลาลุง
นี่แหละครับ
ปลาลุงมาจากกรุงเทพฯ
ฟดอักๆ เลยครับ ฟดอักๆ เลย โอ้ สุกแล้ว สุกแล้ว
เสิร์ฟ
ครับ ใส่ถ้วยตั๊วครับ บัดทีนี้ อ้าว เทละครับ เทแล้ว ตวด โอ้โห หอมหวนเลยทีเดียวพี่น้อง ชวนให้น้ำลายไหลนะครับ นี่คือแกงเห็ด เห็ด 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 บุ้ย อายถวดถวดครับ แกงเห็ดปลวกครับพี่น้อง ภาคกลางเขาเจ้าเอิ้นเห็ดโคน ครับ มามามาพี่น้อง กินข้าวนำกันตั๊ว บัดทีนี้ กินแล้วก็ไปเฮ็ดงาน ครับผม ขอบคุณพี่น้องเด้อที่รับชมนะครับ เอาไว้พ้อกันคลิปต่อไป ขอบคุณครับ อุ้ย งามงาม หอมหวนเลยทีเดียว ซดเข้าไป โอ้ แจ๋ว